อีกข้างหนึ่งครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขัดรองเท้าแค่50 บาทเองนะครับ ผมรับรองเลยว่า ผมจะขัดให้สะอาดเหมือนใหม่เลยครับ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เฮด
เนย เนย นี่ วันเนี้ยผมวิ่งงานได้เยอะเลยนะ ผมให้คุณหมดเลย
เฮด คุณไม่เห็นต้องลำบากไปทำงานหาเงินมาช่วยจ่ายค่าเทอมเลย ฉันหาเองได้ เงินเนี่ยคุณเก็บไว้เถอะ
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ยเนยเก็บไว้เถอะ ตอนเนี้ยเรื่องเรียนของคุณสำคัญที่สุดนะ ถ้าคุณเรียนจบอะอนาคตจะได้สบายไง หาเงินแค่เนี้ยผมไม่ลำบากหรอก ผมเต็มใจหาให้คุณนะ อย่าคิดมากสิครับ
อืม งั้นก็ได้ค่ะ งั้น เราไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินกันไหม
ได้ครับ
อ้าวเนย แกมาทำอะไรที่นี่อ่ะ แล้วคนขับแก๊ปคนนี้เป็นใครหรอ หรือว่า เขาจะเป็น
อ๋อ ฉันกำลังจะแนะนำให้แกรู้จักอ่ะ คนนี้คือ
ผมเป็นพี่ชายเนยเขานะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยพี่กลัวเนยเขาจะไม่สบายนะก็เลยมาเยี่ยม
อ๋อค่ะ งั้นเชิญตามสบายเลยนะ ฉันไปก่อนนะแก ไว้เจอกัน
เฮด ทำไมคุณบอกเพื่อนฉันว่าคุณเป็นพี่ชายฉันล่ะ ทั้งที่ เราเป็นแฟนกันอะ
คือ ผมกลัวว่าจะทำให้คุณดูไม่ดีในสายตาคนอื่นน่ะ บอกว่าเป็นพี่ชายอะดีแล้วล่ะ
คุณนี่ ดีกับฉันตลอดเลยนะคะ
ไปเราไปหาอะไรกินกันเถอะ เนย ผมมาแล้ว วันนี้ผมซื้อเสื้อผ้ามาฝากคุณด้วยนะ คุณลองใส่ดูสิ มีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะ
ให้ฉันลองใส่ เป็นไงบ้างคะ สวยไหม
สวยสิครับ แฟนผมอะใส่อะไรก็สวยอยู่แล้วแหละ
ว่า มาชมฉันในที่สาธารณะแบบเนี้ย ฉันก็เขินนะ
ก็ผมพูดจริงนี่นะ แฟนผมอะสวยที่สุดแล้ว
โอ๊ย
เนย เนย เจ็บตรงไหนหรือเปล่า ยังจะปากแข็งอีก เจ็บมากไหม พี่ ชอบเนยนะ ไม่ต้องรีบให้คำตอบพี่ก็ได้ เรื่องไปแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศอ่ะ มันมีสองที่ เนยลองไปคิดดูก่อน แล้วถ้าเนยตกลง เรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวพี่จะออกให้เองทั้งหมด เราจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นด้วยกัน ลุกขึ้นก่อนนะ ไม่ต้องรีบให้คำตอบพี่นะ พี่รอได้ พร้อมแล้วค่อยบอก พี่รอคำตอบอยู่นะคะ พี่ไปก่อนนะ
อ่ะ ทำไมสมุดตกไปหมดแล้วเนี่ย ซุ่มซ่ามจริงๆเลยนะ ข้อเสนอของเขาก็ดีนะ อยู่กับผม คุณจะลำบากเปล่า
คุณหมายความว่าไงอะ
ๆคุณจะทนอยู่กับคนไม่มีอนาคตแบบผมไปทำไมล่ะ คบกับผมไปชีวิตคุณก็ไม่ดีขึ้นหรอกนะ หยุดหลอกตัวเองสักที
แฮท แฮท
เนย เนย
มีอะไรเหรอ
ผลคะแนนสอบออกแล้ว แกได้โควต้าไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศ
ฮะ จริงเหรอ
จริงสิ นี่ดูผลคะแนนสอบของแก ฉันดีใจกับแกด้วยนะเนย
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน คุณยังเหมือนเดิมอยู่เลยนะคะ
ส่วนคุณ ดูเปลี่ยนไปจากเดิมมากเลยนะครับ
ฉันเอาบัตรนี่มาคืนคุณค่ะ ในเนี้ยมีเงินอยู่800,000 บาท ต่อไปเนี้ยคุณไม่ต้องโอนเงินมาให้ฉันแล้วนะคะ
ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ คุณเก็บไว้เถอะนะครับ
คุณเก็บไว้เถอะค่ะ ในนั้นน่ะมีเบอร์ติดต่อของฉันอยู่ คุณสามารถติดต่อฉันได้ตลอดเลยนะคะ
ครับ
งั้น ฉันขอตัวไปก่อนนะคะ
ครับ
คุณเฮดคะ คนนั้นแหละค่ะ คุณเนยผู้จัดการใหม่ของบริษัทเรา
คุณว่าไงนะ ขอบคุณที่ทำให้เราสองคนได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ผมรักคุณนะเนย
คุณเฮดคะ คนนั้นแหละค่ะ คุณเนยผู้จัดการใหม่ของบริษัทเรา
คุณว่าไงนะ ขอบคุณที่ทำให้เราสองคนได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ผมรักคุณนะเนย เรียบร้อยครับ
เท่าไหร่ครับ
50 บาทครับ
ไม่ต้องทอนครับ
คุณเฮดคะ ได้เวลาเข้าประชุมแล้วค่ะ
ครับ งั้นเดี๋ยวผมเก็บของก่อนนะครับ
คุณเฮดคะ ชีวิตคุณก็ประสบความสำเร็จตั้งมากมายแล้วอะทำไมยังต้องมานั่งขัดรองเท้าอยู่ที่นี่อีกล่ะคะ
นี่เป็นงานแรกที่สร้างรายได้ให้ผมนะครับ แล้วอีกอย่างที่ผมยังอยู่ที่นี่เพราะผมกำลังรอผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ครับ หวังว่าสักวัน เราสองคนจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกสักครั้ง
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่าคนขัดรองเท้าคนนั้น จะเป็นแฟนเก่าของเนย ได้ยินว่าคุณเป็นแฟนเก่าเนยเหรออ๋อ คนขัดรองเท้าบังเอิญรองเท้าที่บ้านผมอะ มันมีแต่แพงๆ ไม่เหมาะกับมือถูกๆของคุณหรอก ไหนๆคุณก็เป็นคนขัดรองเท้าแล้ว ช่วยทำความสะอาดรองเท้าให้ผมหน่อยได้ไหม
นี่คุณ หัดให้เกียรติคนอื่นซะบ้างสิ คุณไม่รู้หรือไง ว่าคนนี้เขาเป็น
ไม่เป็นไรครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมขัดให้สะอาดๆเลยนะครับ
ดี ขอสะอาดสะอาดหน่อยนะอยากได้ขาวขาวขาวกันหน้าคุณ
หนีทำไมกลิ่นเท้าคุณแรงขนาดนี้อะ
ก็นี่มันเท้าผู้ชายนี่คุณ มันก็ต้องมีกลิ่นบ้างเป็นธรรมดา ใช่ไหม
ครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้คุณเอง คุณส้มครับ คุณกลับไปก่อนเถอะครับ
ค่ะ
ไม่มีกลิ่นแล้วอ่ะสเปรย์นี่ของคุณนี่ดีจังเลย งั้นผมซื้อต่อแล้วกัน ไม่ขัดแล้วดีกว่า อ้อ เกือบลืมไปเลย คุณโทรหาเนยทำไม ตอนเนี้ยเนยก็เป็นแฟนของผมแล้ว คุณมันก็เป็นแค่แฟนเก่า ของเก่า อย่ายุ่งกับเนยอีกเข้าใจนะ ค่าขัดรองเท้าไม่ต้องทอน
วันก่อน เนยเขาเอาเงินมาคืนผม800,000 บาท ผมก็แค่อยากจะเอาคืนเนยเขานะครับ เงินเยอะขนาดเนี้ยผมรับไว้ไม่ได้หรอก คุณช่วยเอากลับไปคืนเนยเขาหน่อยได้ไหมครับ แล้วก็ สร้อยเส้นนี้ด้วยครับ
คุณว่าไงนะ เนยเอาเงินมาคืนคุณเหรอ คุณฟังนะ ต่อไปเนี้ยผมขอห้ามไม่ให้คุณติดต่อกับเนยอีก เลิกกันไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรติดค้างกันอีก
การที่ผมรอเธอมาตั้งหลายปี ดูเหมือนว่า มันคงไม่มีหวังแล้วล่ะ
เนย เนยเอาเงินไปคืนให้เขาทำไม ตอนเนี้ย เนยเองก็จำเป็นต้องใช้เงินไม่ใช่เหรอ อย่าทำแบบนี้เลยนะ เนยเก็บเงินอันเนี้ย เอาไว้ใช้เองเถอะ
พี่ก็รู้ ที่ผ่านมา หนูเป็นหนี้เขา หนูใช้แทนเขาแค่เนี้ย มันยังน้อยไปด้วยซ้ำอ่ะ
แมวน่ะเนย อ่ะเนี่ย เหตุเขาฝากมาคืน
ขอบคุณพี่อาร์ตมากเลยนะคะ ที่ช่วย เล่นละครตบตาเฮด ถ้าไม่อย่างนั้น เฮดเขาคง ตัดใจจากหนูไม่ได้สักที
ข้อเสนอของเขาก็ดีนะ อยู่กับผม คุณจะลำบากเปล่า
คุณหมายความว่าไงอ่ะ
ๆคุณจะทนอยู่กับคนไม่มีอนาคตแบบผมไปทำไมล่ะ คบกับผมไปชีวิตคุณก็ไม่ดีขึ้นหรอกนะ หยุดหลอกตัวเองสักที
แฮท แฮท
เนย เนยโอเคไหม
โอเค ให้มันเป็นแบบนี้เลยแล้วพี่ เราทำดีที่สุดแล้วล่ะ
หมอเสียใจด้วยนะคะ
หนูขอโทษพี่อาร์ตด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรเนยไม่เป็นไร พี่เข้าใจ ให้มันเป็นแบบนี้แหละ ดีแล้วเนาะ
ขอบคุณพี่อาร์ตมากเลยนะคะ
เนย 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 ขอนั่งหน่อยนะ
เชิญครับ
เนยเขาฝากจดหมายนี้มาให้คุณ
เนยเหรอ
เฮด ฉันขอโทษนะคะ ถ้าคุณได้อ่านจดหมายฉบับนี้ ฉันอาจจะไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว ตอนนั้น ฉันจำใจทิ้งคุณไป เพื่อที่ฉันจะไปเรียนต่อต่างประเทศ แต่ที่จริงแล้ว ฉันแอบไปรักษาตัวอยู่นาน แต่มันก็ไม่หายสักที แล้วอีกอย่าง พี่อาร์ตเขาไม่ใช่แฟนฉันหรอกค่ะ ฉันขอร้องให้พี่อาร์ต ช่วยโกหก เพื่อที่คุณจะได้ตัดใจจากฉันสักที และนี่ก็ผ่านมาตั้งหลายปี คุณรู้ไหม ในใจของฉันก็ยังคงมีแค่คุณคนเดียวเท่านั้น เงินในบัตรนี้ เป็นเงินที่ฉันตั้งใจเก็บเอาไว้ เพื่อมาใช้ชีวิตคู่กับคุณ ถ้าหากว่า ยังพอมีโอกาส ฉันก็อยากจะสร้างครอบครัวเล็กๆกับคุณ มีพ่อ แม่ แล้วก็มีลูก ถ้าเป็นแบบนี้ก็คงจะดีนะคะ ส่วนสร้อยเส้นนี้ ฉันคงไม่มีโอกาสได้ใส่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้คุณไม่ต้องห่วงฉันอีกต่อไปแล้วนะ เพราะหลังจากวันนี้ไป ฉันคงหลับไปตลอดกาลเลยแหละ ฉันรักคุณมากนะคะเฮด
พี่อาร์ต ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ
กลับด้วยกันไหม นู่นแฟนฉันมาพอดีเลย
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวแฟนฉันก็มารับละ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะแก แกเป็นคนทั้งสวย แล้วก็เก่ง แกหาผู้ชายที่ดีกว่านี้และรวยกว่านี้ได้นะ
รักกัน มันไม่ได้วัดที่ภาพลักษณ์ภายนอกหรอกนะ ถึงจะเก่ง จะรวยขนาดไหน ก็สู้คนที่รักเราด้วยใจไม่ได้อยู่ดี นั่นไง มาละ พี่อาร์ต พี่ว่า เราจะมีรถหรูขับ มีบ้านหลังใหญ่อยู่ เหมือนกับคนอื่นไหม เออ แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะพี่ ขอแค่ฉันได้อยู่กับพี่ ถึงจะเป็นแค่ห้องเช่าเล็กๆ ฉันก็มีความสุขแล้ว
เยลลี่ เยลลี่อยากได้อะไรอ่ะ พี่จะหามาให้เยลลี่เอง
ขอบคุณนะคะ
เยลลี่พี่กลับมาแล้ว เรามานั่งทำอะไรแบบเนี้ย เมื่อกี้ พี่เห็นร้านอาหารเปิดใหม่เราไปลองกินกันดูไหม
เราเลิกกันเถอะ
เยลลี่อย่าล้อเล่นกับพี่แบบนี้สิไม่เอาไม่เล่นแบบนี้ หรือว่า เยลลี่อยากได้บ้านใหม่ เนี่ยตอนนี้พี่พร้อมแล้วนะเดี๋ยวเราหาเวลาไปดูบ้านกันนะ
ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะ เลิกกันเถอะนะ
เพราะอะไร
พี่ถามฉันว่าเพราะอะไรงั้นเหรอ นี่ไง ฉันทนอยู่ในห้องที่อุดอู้กับพี่แบบนี้มากี่ปีแล้ว พี่ก็แต่บอกว่าพี่จะซื้อบ้านใหม่ให้ แต่พี่ก็ไม่ซื้อสักที เวลาที่พี่ไปรับฉัน พี่ก็ขับแต่มอเตอร์ไซค์ไป ใช่สิ พี่ไม่อาย แต่ฉันอาย พี่ได้ยินไหมว่าฉันอายอะ คบกับพี่ ฉันมองไม่เห็นอนาคตเลย แล้ววันเนี้ย ที่ฉันบอกเลิกพี่ ก็เพราะว่าฉันมีคุณ
เยลลี่เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม
ฉัน
พี่อาร์ต
ขอบคุณที่ช่วยเก็บนะคะ ฉันขอตัวก่อน
พี่อาร์ตจะสายแล้วนะคะ
เยลลี่ พี่อาร์ตคนนี้ใช่ไหมที่เป็นแฟนเก่าน้องอะ
ใช่ค่ะ
เป็นเพราะพี่ใช่ไหมที่ทำให้น้องต้องเลิกกับเขาอะ พี่ทำให้น้อง ต้องลำบากใช่ไหม
คุณหมอคะ แม่กับพี่สาวฉันเป็นไงบ้างคะ
ทำใจดีๆไว้นะครับ คือ หมอพยายามเต็มที่แล้วแต่ว่า ไม่สามารถช่วยคุณแม่คุณไว้ได้ หมอช่วย ได้แค่พี่สาวของคุณ หลังจากนี้ คุณอาจจะต้องดูแลพี่สาวคุณให้ดีนะครับ เพราะว่า เขาจะไม่สามารถเดินได้แล้ว
ฉันขอโทษนะพี่อาร์ต ฉันไม่อยากให้พี่ ต้องมาลำบากกับฉัน พี่ส้มพูดอะไรอย่างนั้นนะคะ ไป เรากลับบ้านกันเถอะค่ะ
เยลลี่ เยลลี่ จะปิดบังพี่อีกนานเท่าไหร่ เยลลี่รู้ไหมพี่ตามหาเยลลี่มานานแค่ไหน ทำไมไม่บอกพี่ ทำไมถึงยอมลำบากคนเดียวแบบนี้
ถึงตอนนี้ พี่จะหาฉันเจอแล้ว แต่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก เพราะว่าพี่ มีแฟนอยู่แล้ว พี่รีบกลับไปเถอะ อย่าให้เขารอนาน
เยลลี่ เยลลี่กำลังเข้าใจผิดนะ ผู้หญิงที่เยลลี่เห็นเมื่อกี้ เขาเป็นเลขาพี่ ในใจพี่คิดถึงแต่เยลลี่คนเดียวมาโดยตลอด พี่ไม่เคยลืมเยลลี่เลยนะ จำได้ไหมพี่เคยบอกว่าไง ครอบครัวของพี่ก็คือครอบครัวของเยลลี่ ครอบครัวเยลลี่ ก็คือครอบครัวของพี่เหมือนกัน เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ ไหนบอกว่า สุขก็จะสุขไปด้วยกัน ทุกข์เราก็จะต่อสู้ไปด้วยกันไง พี่ขอโทษนะเยลลี่ ที่พี่หาเยลลี่เจอช้าไป ปล่อยให้ต้องต่อสู้กับความลำบากอยู่คนเดียวมาตั้งนาน